Like a Hellcat.
ก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมอีกแล้วครับผม ซุปเปอร์กันนะครับผมวันนี้ก็จะมา ลอง test 110i นะครับ นี่ครับ ก็ไม่ได้ ถ่ายคลิปให้ทุกคน ดูประมาณ5วันแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่มีคลิปจะทำครับ ก็ วันนี้ก็จะมาลอง test ดูนะครับว่าวิ่งเท่าไหร่นะครับคันนี้ เดี๋ยว คันนี้ติด แบตไม่มีนะ เดี๋ยวลอง test ให้ทุกคนได้ดูนะครับผม อ๋อไมล์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปลอง test ว่าวิ่งเท่าไหร่นะครับคันนี้ ไม่รู้ลูกอะไรนะ ก็ผมว่าผมจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะครับเพราะว่า ช่องนี้มันค้นหาแล้วมัน ยังไงมัน ไม่เห็นชื่อช่องผม ผมก็เลยว่าจะคิดเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับผม เดี๋ยวคิดดูนะครับว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรดีครับผมที่ว่ามันหาง่ายๆนะครับ เพราะว่าชื่อนี้หายากมากครับ ลองเทสเลยนะครับ ไมล์อ่อนจัด test เป็นครั้งแรกนะไม่รู้ว่าไมล์อ่อนนะครับ ถ้าดูงี้ผมว่าเอาทับไปเครื่องนึงจับ GPS ให้ทุกคนดูแล้วครับผมแต่ว่า เอาแค่นี้ก่อนครับ โอ้เจอตัวอะไรก็ไม่รู้นะ มีตัดหน้าเด้อ ใส่ไป ก็ ลอง test ทีนะครับ ไมล์อ่อนเมื่อกี้นั่งขับด้วย ยัง110 100ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวลอง test ไมล์นะครับ ผมก็อยากจะมอมนะแต่ว่าเสียวสับตก ตลอด ไม่เอาแล้วตัวเหี้ยตัดหน้าอีก ไม่เอาเด้อ กองตัดนะครับ วิ่งอยู่เหมือนกันนะครับคันนี้ ผมไม่รู้ว่าลูกอะไรครับไม่ได้ถามเจ้าของมา กองตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวลอง เทส น่าจะเป็นลูกอะไรวะคันนี้ลูกเดิมล่ะเดิมแคมมั้ง น่าใช่นะ แต่อยากจับจีเวียดมากเลยนะครับแต่ว่าไม่มีทับอีกเครื่องหนึ่งนะครับ จะลองอีกทีนะครับ โอ้โห ไมล์อ่อนเกิน แล้วกลับหัวก็ลองเทสอีกรอบนึงครับผมจะกลับบ้านละ ก็สำหรับใคร ที่อยากชมคลิปผม ผมก็อยากจะลงทุกๆวันนะแต่ว่า ยังไงไม่มีอะไรคลิปจะลงจริงๆนะครับ เดี๋ยวถ้าผมซื้อรถใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้ทุกคนลงทุกวันเลยนะครับ อีกรอบหนึ่งก็จะพอแล้วครับ แต่มองไม่สุดนะครับเพราะว่าเชือกทับตก แต่กล้องก็ตัดนะครับเดี๋ยวทุกคนดูครับ โอ้ แรงเกิน โอ้หมายตี106อะ แรงจัดอะ ก็ลองห้องป้าห้องพอนะครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านละ เดี๋ยว กลับบ้านกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาคอยติดตามผมนะครับก็ เป็นได้100 subscribe แล้วนะครับถ้า <laughs> มันอาจจะน้อยนะแต่ว่ามันก็เยอะสำหรับผมผมไม่คิดว่า จะมีคนติดตามผมขนาดนี้ด้วยนะครับ ฝ่าลั่นละ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้จะพูดแล้วสิ ก็ของแต่งก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็วิ่งอยู่เหมือนกันนะครับคันนี้ ก็ คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิป นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็ จะพยายามลงคลิปให้ทุกคนดูทุกๆวันนะครับ ถ้าผมมีรถมีเวลาครับผมก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ100 Subscribe นะครับ ก็ <sighs> ขอบคุณมากๆครับ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ